สวัสดีจ้า พาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศ เลยเป็นเขา เดี๋ยวจะพาเดินลงไปด้านโน้นสักหน่อยหนึ่ง คราวก่อนก็วิ่ง พากันวิ่งขึ้นมาด้านนี้ วิ่งกันอยู่กี่กิโลนะตอนนั้นน่ะ วิ่งขึ้นเขา วิ่งเอา ระยะทาง 10 กว่าโลมั้ง ไปโน่นวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลงเพื่อ เอากำลังขากัน เดี๋ยวจะพาเดินย้อนกลับไปข้างบนโน้นสวยมากเลย ข้างบนด้านโน้นสวยๆ บรรยากาศยามเช้าตรงโน้นก็เรือ เดี๋ยวจะซูมให้ดู โน่น เรือจอดเต็มเลย เสียงจักจั่น เสียงเพลงจากธรรมชาติ ได้ยินเสียงคลื่นด้วย มีนักท่องเที่ยวแวะมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ภูเก็ตเรามีแต่แหล่งสวยๆ เยอะ แม่รัฐยังไปไม่ทั่วเลย อะไรเขากระทิงอะไรด้านโน้นนะยิ่งสวยแต่ยังไม่ได้ไป เรียกเขากระทิงมั้ง ทางไป แถวแหลมพรหมเทพ ด้านโน้นงามมาก เสียงนกร้อง ทั้งเสียงนกทั้งเสียงจักจั่น ตรงนู้นจะเป็นพระใหญ่ เดี๋ยวซูมไปจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวนะ เห็นไหมขาวๆน่าจะเป็น นะขาวๆ วัดพระใหญ่ ถ้าจะขึ้นไปก็ต้องเอารถดีๆขึ้นไปเพราะว่าทางชันมากเลย ช่วงนี้มาเที่ยวได้นะคะ สวยงามมาก เดินต่อ ถ้าเป็นคลิปแบบนี้โอ้โหถ้าจะถ่ายจริงยาวมากเลย ยาวมากเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่ออีก ค่อยทำ เป็นหลายคลิปเอา แผนที่แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านบ่อแร่ หมู่ 6 ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นี่เรามาตรงนี้กัน มุมนี้สวยมาก เสียงจักจั่นร้อง โอ้ถ้าอยู่แถวภาคอีสานนะไม่เหลือแม่รัฐก็เคยกินอุ้ยนกนกนก อีกาอีกาหรือนกเดี๋ยวซูมไป อีกา ตรงโน้นจะเป็น เรือเป็นแพอะไรไม่รู้ โอ้ ตรงนี้ เขาเรียกอะไรเรียกแพไหมแพ เขาเลี้ยงอะไรเลี้ยงหอยมั้งเนาะ เวลาก็ไม่รู้นะเวลาเดาเอานะคะ ตรงเนี้ยแต่ถ้าเป็นเรือจริงๆก็ นี่ด้านนี้ เต็มกลางทะเลเลย ถ้ามองไกลๆก็จะไม่ค่อยเห็น เดี๋ยววันไหนก็ค่อยมา ถ่ายทำการกินมุมนี้ด้วยนะ สวยมากเลย ก็เลยว่าจะเก็บไป ไว้กินกับอะไรดีมันงามเลย เก็บไปก่อนแล้วกัน งามงามแต่ว่ามีคนเข้ามาเก็บบ่อย ไปกินกับน้ำพริกหรือไม่ก็ โอ้ยนึกถึงอันนั้นเลย กินกับหอยนางรมอ่ะ นี่แปลว่าคนเข้ามาเก็บบ่อยมาเลยแตกงามแบบนี้ หรือว่าคนเขาเก็บไปขายหรือเปล่าไม่รู้อุ้ยมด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 กัด กัดมดกัด ไล่มดก่อน ไปเลย เก็บเอาแต่แบบตรงยอดอ่อนๆ เยอะ เยอะเลย เดี๋ยวจะเก็บ โหนี่ต้อง ยอดใหญ่ๆ เก็บเอาไม่เยอะหรอกเอาพอกิน พอกินเล็กๆน้อยๆก็พอ เห็นอวบๆแล้วโอ้โห อดใจไม่ได้เนี่ย งามงาม ดู เต็มเลยนะแต่ว่านี่น่ะเอาไม่ต้องเอื้อมไปไกล เดี๋ยวจะตกเปล่าๆ เห็นอวบๆแล้วโอ้โหเนาะ เสียดาย เก็บไป นิดหน่อยๆก็ดีดูสิอวบๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอวาง ไว้ตรงนี้ก่อน ไล่มดก่อน แยกมดละแยกมดละ ไล่มดไล่มด มดเกี่ยวไว้อยู่ อันนี้ต้อง ก้มลงไปเก็บ อวบดีมากเลย <laughs> มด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  มดไต่ขึ้นแขน ไปกินกับหอยนางรม